ไว้ไปไล่บัมอะนี่คือยิวโคตรดีเลยนะกดไปใช้ดีกว่าสองร้อยโลด้วย เหี้ย
เดี๋ยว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  นี่อยู่ไหนวะ
ไปแล้วมั้งไปแล้วไปเลย
สวัสดีครับ ตำรวจยิงทำไมครับเนี่ย
ยิงหน้ามันได้ปะล่ะ
โอ้โห
ไปจุด
ล้อยิง
เดี๋ยวพี่โอ้โห
ยิงกัน
ตำรวจเถื่อนแล้วด้วย โอ้โห
มันน้อยกว่าปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อร่อยจริงกินตอนไหนก็ได้ไม่รู้สึกผิด
แต่มันยางแตกกี่ล้อ
สามล้อสามล้อสามล้อ
ตำรวจตามทำไมครับเนี่ยคุณตำรวจผมจะไปซ่อมรถครับ
แตกแตกหมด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 บัมบัม
เฮ้ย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 
แตกหมดแตกหมดแล้ว
ไม่ใช่เคสอุ้มไม่ใช่เคสอุ้มไม่ใช่เคสอุ้ม
ไม่ไม่บัมได้หมดครับแตกสี่ล้อแล้วบัมได้ครับแตกสี่ล้อแล้วบัมได้ครับ
ซ่อมรถครับซ่อมรถครับ โอ้คุณตำรวจครับเกินไปเป้าโอ้โหพังจริงครับคุณตำรวจ โอ้โห ดูเดือดเหลือเกิน
เหมือนเขาว่า
บัมได้ด้วยเหรอครับ
บัมได้ครับผมผมจะบัมครับ
ไม่ได้ครับเหมือนเขาว่า
ไม่ใช่เหรอ
ผมฝากนะผมฝากหน่อยครับ
ฝากเกียร์อะไรฝากเกียร์อะไรศาสตร์ฝากเกียร์อะไร ฝากเกียร์อะไรไอ้จกกระทืบดิไอ้จกกระทืบดิเหี้ยโจก
โอ้ หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจุกเดี๋ยว
โอ้โห
ตลอขอกล่องซ่อมด้วยครับ
เตะหัวดิเตะ
หัว
อะไรนะครับ
ตายจริงพี่ผมตายจริงผมตายจริง
เลขเลขเลยครับ
เลขหกแปดหกครับ เป็นกุ้ย
โอ้พี่ตายจริงพี่พี่จุก
เตะหัว
ไม่เขาจับโจรกันอย่างนี้เหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับไก่เชี่ยเนี่ยครับ
จับโจรแบบป่าเถื่อน
มันใต้ส่วนตัวครับเนี่ย
มาอ่ามันแทงมันแทงมันไม่ทางได้ลุกหรอกกูบอกเลยมันแทงมึงอะ
ผมไม่แดงครับผมไม่แดงครับผมเก็บแล้วครับเก็บแล้วเก็บแล้วตายจริงครับตายจริงตายจริง
เตะหัวเตะหัว
หลังสอง
เตะหัว ตาย
ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปักตายคนเดียวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หอนมาจุบหอนมา หอนมานี่
ลงไหมพี่โนน
มาเลยแวนใช่ไหมวันนี้เยโชคมานี่มานี่มานี่
สวยคมสวย
เห็นปะ
ไปทางโรงพยาบาลไปทางโรงพยาบาล
ตอนอยู่กูแบบนี้จะจะไปอะไร
ตามอยู่ตามครับ ตามเลยพี่แต่ผมติด
สภาพจะฟูเรียมาตามรถล้านหนึ่งไอ้เหี้ยมาคิดอะไรอยู่เพื่อน
ไปหาคนในตอนมาไม่อยากเธอควรจะเสียใจ
เอ๊ะอันนี้มุมสูตรเพื่อนจับไว้
อะไรนะ
เขาพูดที่อะไรไอ้โหน่ง
เอา แบบเลยไม่ยิ่งรถเป็นที่ไหวยิ่งรถไม่คงเหมือนรถฟาสเลยอ่ะ กูอยากได้รถแบนๆของฟาสอ่ะรถที่ตัวโกงขับอ่ะ เป็นแบนๆที่แบบว่าใครขับชนก็แบบก็ก็กระเด็นหมดอ่ะ
เต็มคำ แค่นี้ก็ทำให้จุกสดใสพอใช่ปะ
นี่คือก็เส้นผมก็ไหนคือการเช่นผมเจอมันเจอเจอมันดูเจอยกเช่นผมเจอกันเองเจอเพื่อนนั้นเกม ทำเพลง จะเต้นในจังหวะช้าช้าเออ เป็นไฟพัดมา ใช่ไหมชอบ แล้วผมก็ใช้อะแล้วผมก็ตกไปนะกลางไฟพลาสมา
กูฟังอยู่ฟังอยู่ว่าร้องร้องนี่มึงร้อง อืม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 
อันนี้เป็นอะไรอ่ะวันนาโลเหรอ
เฮ้ยรถไอ้
มาเอาละ
รถเคลียร์ครับรถเคลียร์
ต้องหลอดรู้ โลไปไหนมาเนี่ย
ไอโชคไอโชคไอโชคออกให้สองพันสองร้อยลูกกันดิโชค โชคออกให้สองร้อยลูกกันดิ เร็วไม่มีตังค์ตอนนี้ตังค์กูวัยรุ่นกลางเดือนแล้วช่วงเนี้ย อยากเปิดเนี่ยแต่ไม่มีตังค์เนี่ย
อ่าเดี๋ยวไล่
ไอ้บ่าวน้องชาย มึงเด้งทำที่อะไรมึงขอพูดมาดิ ซื้อก่อนเร็ว
ลงตรงไหนครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ พี่เอก พี่เอก เฮ้ยเขาติดหมื่นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้ทุกคนดูดิ เอาเถอะ
เดี๋ยวพี่เคอยู่ในวอลไหมครับ
ถูกครับ
พี่เคอยู่หรือเปล่าพี่มาหน้าสอนอหน่อย ผมจะติดต่อ
พอนิดนึงนะฮะ
เสร็จแล้วมาเสร็จแล้ว
ต่อเรื่องอะไร บอกนั้นเรื่องนั้น
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสหอน่ารักกับใครได้นะหอเธอเคยเป็นไรจะร้ายสอนเย้ไงเอาจูนเอาจูน
กูแล้วเขาอยู่หน้าเวทีให้จุกเปียกอะ ทำหนึ่งกูซ่อมรถกัน เทปะเทปะจุกเทปะเทปะจุกมุมนี้เทปะเอาไว้ซ่อม
อะไรวะ
ถ้าตำรวจพาตำรวจหลงหล่นรู
<laughs>
แค่นี้ก็ทำให้จุกตัวเหม็นพอฮะ
อันนี้เกี่ยวที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
<laughs>
อ่า
ไอ้จุกจุกไอ้จุกมีคนหนึ่งชอบมึงไอ้จุก
ใช่
เขาชื่อเนี่ย
วันนี้เป็นพาแล้วนะ
โบอาโบอาโบอา
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรอ่ะบัวไหนบัวลำดวนเหรอ
รออยู่หน้าสอนอนะพี่เค
เออ ที่เขาด่าว่าอีปลาสลิดอะ
<laughs>
ที่เขาด่าว่าไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โห เดี๋ยวด่าโคตรแรง
เขาด่าเขาด่าว่าไอ้สัตว์นรกอะ
โอ้โหเหี้ย ไม่ใช่ละลายอ่า
หน้าเวทีก็ไม่อยู่
นี่มา
อยู่เหรอ
แกอยู่ไอ้นี่เว้ยแกชอบไปเหม่ออยู่ไอ้นี่
เอฟเคเหรอ
ขออำนวยเออแกชอบไปอยู่บน เอ็ก เอ สีเหลืองเขาอะ
เราJAKรู้ได้ไงดู stream ถามก็เมื่อวานผมคุยอยู่นี่
แกชอบแบบไปไปเนี่ยไปไปไปแบบจอด เอ็ก เอ ไว้ตรงนั้นอะ กูเห็นทุกรอบอะ เอ็ก เอ อยู่แต่ตัวไม่อยู่อะ
หาจับผิดเนี่ย เฮ้ยไอเฮียมุมนี้กูบอกเลยเพื่อนยังไงก็หลุดกูสาบานเลยถ้ามามุมนี้กูมีมุมละ
ตรงไหน
แตกนะเหลือหน้าขวาล้อเดียวผมเลี้ยวไว้ก่อน
เรามึงเห็นมึงเห็นเดินหน้านี้ปะมึงเห็นหน้านี้ปะ
เออ อ๋อเหมือนเข้าบ้านเหรอ เออไหวเหี้ยได้อยู่เนี่ย
กระจกหน้าแตก
ได้ปะ
แต่ถ้าติดก็นั่นแหละตามนั้นอะ
โอเคเอาเอาเลยพี่เอายิงเลย
ไม่ไม่รถรถรถมันกากเพื่อน
ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าแบบเหินเข้าบ้านเนี่ย
ถ้าเป็นแท็กอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะลง นี่เว้ยไม่ลงตรงนี้เว้ยมันจะลงตรงนี้เว้ยเนี่ย
ใช่เรียบร้อยแล้วยานมันก็มาต่อปุ๊บปักปุ๊บปัก
สะบัดมาโดนเอง
เอามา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 
ยอเลย
กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะเนี่ย มือกดเคสทำเฮียอะไรครับไอ้สัตว์
เออ
เฮียนี่
ว่ามึงลองเหินไกลๆดิเหินแบบเป็นถนนใหญ่เลยอะทำได้ปะ เนี่ยเรียบร้อยโอ้ยดีนะ
มันมัน มันต้องหักซ้ายเลยว่ะ
หักศอกได้ปะหักศอกอะ หักศอกหักเข่าอะไรเงี้ยหักนิ้วมืออย่างเงี้ยดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะ
ไปเพื่อเฮียอะไรครับวันนี้ ไม่ได้ว่ะรถคันนี้แม่งกากเกินไอ้เหี้ย แต่จริงๆมึงลงซ้ายนี่ก็จบแล้วเนี่ยเออมึงจะเหินทำไมวะ
ก็เหินแบบตำรวจมันเหินตามไม่ได้นะ มุมเรากับมุมทับตำรวจ ตำรวจบางคนก็อาจจะทำได้ ไอ้ตำรวจแบบบางคนมันอาจจะติดแน่
ไม่ติดว่ะเป็นที่อะไรวะ มันแบบมันมันไม่ร่อนเหมือนไอแท็กเว้ย มันไม่เหอะจำบะจำเบะจำเบะ มันไม่ฮับฮับฮับแบบ
จะให้เราตำรวจแหละ
พูดที่อะไร
เนี่ยโอ้โหโคตรเท่
ขับกันให้ลืมอ่ะเหี้ยขับกันให้ลืมอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อ่ะแต่มันแรกๆไง หลังๆไปเดี๋ยวก็มีคนขายไปเรื่อย
มันมันเขาใช้ยังไม่รู้ประสิทธิภาพไปเพื่อนจริงๆประสิทธิภาพอยู่ที่พวกเราจริง
เออ เท่ไหวอย่าขับอ่ะ จะเอาขับไปบัมอ่ะ
มีแกงเขาตีกันอยู่
เจ้าใจขอสุรารากับใครได้ไหมฮอ เนี่ยเอเอเขาไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว
เขารู้เราจะมาหรือเปล่า
เอ้า
ก็เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมแล้วนี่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  เปียก เปียกเปียกเปียก เปียก เปียก
ไอ้ตัวนี้มันเปิดกาชาอยู่เลยแจ็ค ขโมยกาชาขโมยกาชา เออนิ่งๆอย่างเงี้ยรู้หมดอ่ะ
โอ้โห
สามร้อยกว่าสามพันกว่าลูกอ่ะ โอ้โห อันนี้ตัวมึงตัวตัวตัวใครเนี่ยตัวนี้ตัวโชควะเนี่ย
เดี๋ยวจะโชว์หรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยคนนี้ได้สองคันแล้วนะเว้ย มาถึงเพื่อน
มีใครเข้าจุดผมไหมครับ
ไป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  ขอขึ้นสามล้านเล็งก่อน
คนไหนคนไหนเซล่าวะ คนไหนเซล่าวะคนไหนเซล่าวะ
โอ้โหยังมีแต่มีแต่ป่ามี
โหเชี่ยแวน เชื่อแวนเปิดสามพันกว่าลูกอะ
ใครวะ
แวนเนี่ยแวนเนี่ยแวนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
แต่ระดับ พี จี ไอ นะ ไหนเนี่ย
เติมกันมันมันมันซื้อเซิร์ฟกันหรือเปล่าวะ
มึงรวยไปไหนกันวะเนี่ย
ไอบิลลี่อะ
หนึ่งบนสะพานไม่มีนะจุดโพอะโล่งนะ
ขออนุญาตวอสิบสี่ก่อนครับ
อืม อืม
ที่แต่ละคนโคตรเสียเลยอะ พวกกูเติมสองร้อยลูกนี่กูว่าเยอะแล้วนะ
ไปข้างบนเหรอเพื่อนน่าจะมีคนแบบคนอยู่ข้างบน มีว่าไอโชคมีว่าไอโชคไอโชคขอพูดมาดิ
มันเด้ง
ชุบเด็ดชุบเด็ดเอาเดี๋ยวชุบมากันละ
ไม่มีกูไม่มี มึงตามหาเสียเซล่าก่อน
เออ
ค่าชำเรา
เฮียอะไรไอ้สัตว์
พี่เซล่าเขาบอกว่า หมื่นลูกอะ
ใช่เหรอ
อะไรอะ
คนไหนที่ไหนที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้แกใส่ชุดเหลืองอะพี่ไม่รู้แกอยู่ปะ ไม่น่าอยู่
ให้มาทำไม
เฮ้ยพี่สมนี่พี่สมยืนตกปลาอยู่
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ